ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม ประสบการณ์ตอนกลางคืนนะครับ นี่ดีแซดเบอร์เกอร์เลยนี่นี่ คือเอ่อวันนี้ที่ผมออกคลิปช้าเพราะว่าผมขี้เกียจใช่ผมขี้เกียจวันนี้เราจะมาเริ่มกันก่อนเลยนะครับ เล่นคนเดียวไม่แบบนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ นะครับ แบบนี้ผมไม่เคยเล่นเลย คือที่ผมกระโดดไปมาแล้วก็ไม่ให้คนอื่นนั่งเพราะว่าผมเกลียด เพราะผมจะเล่นโซโล่นี่คนเดียวตึงๆโอเคนะครับ เดี๋ยวจะรอให้คนอื่นเล่นกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเอ๊ะทำอะไรกันเอ๊ะอืมอย่าเข้ามาอย่าเข้ามากูว่าอะไรอู้จะเล่นคนเดียวจะเล่นคนเดียวเข้ามามึงตายอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา no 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 อย่าเออกว่าจะได้โอเคคืนแรกอันนี้จะต้องทำยังไงรับออเดอร์ลูกค้าเอออ๋อกดตรงนี้เหรอ
Let me get a number two.
รับอาหารที่สองได้แล้วฟูลูกค้ายาฟู อืม
A known murderer has escaped from a maximum security prison.
อุ้ย ข่าวมา
Witnesses say he escaped in a white pickup truck with tinted windows. If you see this car, contact the police immediately.
นี่ไงอืมห้องเก็บอาหารโอเคไหนเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อสิอุ้ยรับออเดอร์ลูกค้าได้แล้วฟื้รับ ได้แล้ว
Can I have a food number one?
อ่ารับอาหารที่หนึ่งโอเคได้ครับเบอร์เกอร์อืมทำไปตอนกลางคืนซะด้วยไปดูข้างนอกได้ปะดูได้อันนี้จะเป็นที่โดนรับแล้วก็นี่คือรับออเดอร์แล้วก็นี่อ๋อห้องโถส้วมโอเครับออเดอร์ลูกค้าได้แล้ว
Give me food number three.
นะครับแล้วชาวเอ๊ะฮะจับหนูในห้องน้ำโอเคโอเคเฮ้ยออกสิอุ้ยแล้วมันนั่นอ่ะโอเคเอ๊ะรับออเดอร์ลูกค้าได้แล้วครับลูกค้า
Uh, can I have a food number four?
รับอาหารที่สี่เราไม่มีอาหารที่สี่อ่ะงั้นก็เป็นอาหารอาหารที่สามก่อนแล้วกันเอามานะครับอืมมาที่ตอนเช้าสักทีเนาะได้แล้วอุ้ยอุ้ยทำไมเสียงนี่มันเฮ้ยเป็นใครนี่อยากมึงแน่ใจนะอยากได้หนูตายแบบมึงไม่อยากจะได้แบบอาหารที่หนึ่งอะอาอาหารที่สองบ้างเลยเหรอเพื่อนแน่ใจนะโอเคมึงขอก็เอาหนูตายไปหยิบขยะซ้ายหรือขวาไปทางนี้ก่อนแล้วกันนี่ป้ายแซดเบอร์เกอร์ อืม อุ้ย เกมเกรียน โอเคนะครับ เฮ้ย ลูกค้ามา ลูกค้ามา อิ อิ เขาก็ลำบากเนาะ มา
Can I have a food number one?
ได้เลยครับ รับอาหารที่หนึ่ง ไป เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ วันที่สอง โอเค เฮ้ย <laughs> การเปิดมาเยอะเสียวเหลือเกิน เนี่ย รับออเดอร์ลูกค้าได้ครับ รับได้เลยครับ
Let me get a food number two.
อ่า อาหารที่สอง โอเค มีไก่ทอดด้วย นี่ไก่ยังกรอบเลยนะเพื่อน กินทีเดียวฟันหัก อืม ไม่ใช่นะ โอเค อันนี้ใช่ไหม น่าจะ อันนี้คือในห้องน้ำ เฮ้ย สงสัย อัน อัน อันนี้กดได้ปะ กดไม่ได้ อืม โอเค เรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้ว ออเดอร์ลูกค้า รับออเดอร์ลูกค้าได้แล้ว
Give me food number three.
นะครับ อาหารที่สาม อาหารที่สามคืออะไรนะ วิโดนัท นี่คือช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดเลยนะเพื่อน กินทีเดียว โอ้โห เบาหวานถามหา มา เอ้ยโย คน คน เอ้ย เกือก คนหรือเปล่าวะ ถ้า ถ้า ถ้าเขาบอกว่า นบ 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 ปกติ ปกติ เกิดอะไรขึ้น ฉันอาจจะตาฝาดไปก็ได้ละมั้ง ไปรับออเดอร์กันต่อ
Give me food number three.
ได้แล้วครับ อาหารที่สาม
The killer who escaped the maximum security prison is still on the loose. If you have any information, contact the police.
ข่าวบอกว่า มีฆาตกรหลบหนีจากคุกอยู่ ตอนนี้ตำรวจกำลังเตรียมตัวตามหา เอ่อ เอ่อ ให้ทุกคนอยู่ในบ้าน ปลอด เอ่อ ล็อกหน้าต่างแล้วก็ล็อกประตูเรียบร้อย ฆ่าแมงมุมในตู้แช่เย็น อันนี้ใช่ไหม โอ้โห เยอะจังวะ เอ้ย เออ เออ เสร็จยังหมดแล้ว โอเค ออเดอร์ ออเดอร์ เออ มารับออเดอร์เลยดีครับ
Let me get a food number two.
โอเค อาหารที่สองจัดไป ไก่ ไก่กรอบเลยครับนี่ ชิมทีเดียวตาวาว อุ๊ย อะไรวะ อุ้ย ให้ฉัน โอเค อะไร อะไรอะ
Hey, I got an alert that a window was broken.
ถ้าเรากด อุ๊ย ลบ รูปภาพได้
Hopefully it was just a false alarm. If not,
เอ๊ะ รหัสรหัสอะไรวะ
open the safe you like the employee of the month picture.
อ่ะ
The code is one two three four.
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้จริง ว่ะ ลองใส่หนึ่งสองสามสี่หน่อยดิ เฮ้ย เชด เชดกูฉลาดจังวะ มาหยิบปืน ขอมือทองได้เปล่าวะ นี่นะ ปืน มีสี่นัด อย่างมันเลย มา มาไม่กูดิ ไม่กูดิไก่นี่นี่ นี่มาดิ มาดิ นี่ วันที่สี่
The murderer who escaped prison a few days ago has been caught this morning.
ข่าวบอกว่า
Witnesses say that he broke into this local Fatburger only to be stopped by a brave employee.
เมื่อวันที่แล้วมี เอ่อฆาตกร ได้บุกมาจาก
The murderer has been taken back to the prison until further notice.
ได้บุก ร้านแซ ดเบอร์เกอร์ แล้วก็พนักงานน่ะได้หยิบปืนแล้วก็มายิงฆาตกรคนนั้นตาย แล้วก็ตอนนี้ผมได้ติดคุก โถ่เอ้ย โอเคนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่จะที่ดูช่องผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย เย้